สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเซล kapook ออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงแสงหาไทยราชนั่นเองนะคะคลิปนี้เราจะพามาชมกับรถกระบะสี่ประตูราคาถูกผ่อนสบายผ่อนชิวๆค่ะสำหรับใครที่ตามหานะคะ Mitsubishi TRITON นะคะเป็นรุ่น Double Cab Plus ยกสูงจากโรงงานนะคะคันนี้โฉมปี สองพันสิบสอง เกียร์ manual นะซึ่งตัวรถเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคันนี้สีขาวมุกสภาพสวยมากๆจากราคาปกติหน้าป้ายนะคะวันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทคลิปนี้แลกรับส่วนลดพิเศษเลยนะคะเพียงแค่แคปหน้าจอนะคะแล้วทักไลน์แอดนะคะที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม นะคะแลกรับส่วนลดเหลือแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะเบอร์นี้ติดต่อโทรได้แล้วก็ add ไลน์ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าเดิมๆสวยๆไม่มีร่องรอยแตกรอยร้าวมากระจังหน้านะคะเป็นดีไซน์ตะแกรงรังผึ้งแบบสุดสปอร์ตนะคะมาพร้อมกับกันชนด้านล่างไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะแล้วก็เป็นกันชนที่สวยเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะรุ่นยกสูงนะคะก็มันจะสูงแบบกำลังดีเลยอะแบบไว้พร้อมลุยโดยเฉพาะนะคะล้อแม็กคันนี้เนี่ยจัดทรงมาให้เป็นซีรีส์ขอบสิบแปดนิ้วนั่นเองนะคะด้านข้างของตัวราวบันไดนี้ก็ไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทรอยกระแทกไม่มีร่องรอยบุบใดๆนะคะแล้วก็ตัวสีด้านข้างเนี้ยสวยเนียนกริบกันรอบคันมากๆนะคะด้านบนนี้นะคะจะเป็นตัวกรอบโครเมียมนะคะก็คือเป็นตัวกระจกมองข้างที่พับเก็บได้ปรับมุมมองไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวฟิล์มนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาให้แบบรอบคันเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เป็นกระจกของ Mitsubishi เดิมๆมาจากโรงงานกันเลยนะคะหลังคาด้านบนนี้ไม่เคยสาสีหรือว่าทำสีมาค่ะคุณผู้ชมคะตัวนี้นะคะที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมด้วยภายในนะคะก็จะเป็นสี two-tone ทั้งหมดเลยนะคะมาพร้อมกับตัวคอนโซลด้านบนนะคะที่สวยเนียนกริบไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือรอยคราบกาวได้เป็นหน้าจอ touch screen พร้อมดูหนังฟังเพลงนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นี้เป็นแอร์ manual นะคะซึ่งเปิดปิดง่ายๆแอร์ก็คือแบบเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวระบบเกียร์นะคะรุ่นนี้เป็นเกียร์แบบ manual นะคะคุณผู้ชมค่ะสภาพภายในของตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆเลยไม่มีร่องรอยแตกรอยขาดใดๆนะคะด้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวเบาะสภาพสวยสภาพดีมากๆนะคะไม่มีร่องรอยของการขาดใดๆเลยคุณผู้ชมไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะคะคืออันนี้เป็นเบาะหนังที่แบบสภาพดีสภาพสวยมากแล้วก็เป็นรุ่นสี่ประตูนะที่นั่งได้อย่างสะดวกสบายจริงๆด้านบนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพรมหลังคาไม่มีร่องรอยเจิมหรือว่ารอยยันนะคะสำหรับด้านท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรุ่นตัวยกสูงนะคะ Triton Plus นี่สภาพดีมากๆนะคะตัวสีนะคะของฝากระโปรงท้ายก็ไม่มีร่องรอยบุบรอยชนซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น ซี เอ็น จี ที่รุ่นสุดประหยัดนะคะคันนี้ใครที่ตามหาอยู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าเหลือคันสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับตัว Max Liner นี้นะคะก็จะเป็นของ Mitsubishi Motor มาตรงรุ่นเลยนะคะคันนี้นะคะถึงจะมีถังแก๊ส ซี เอ็น จี อยู่ด้านหลังแต่เราก็ยังมีพื้นที่สเปซในการวางของตรงนี้ได้อีกเยอะนะคะคือคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ เขาเนี่ยนะคะก็คือเป็นตัวถังแก๊สเดิมมาจากโรงงานนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะก็ซอกสีแห้งๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะสำหรับภายในของคันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับ คันนี้ภายในจะเป็นซอกสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวเบาะคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะคะ คันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กฝั่งคนด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะได้เป็นกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองได้แบบไฟฟ้านี่ก็จะเป็นตัวไฟที่โชว์พวกระบบแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะคันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่เครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์นะคะของคันนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะคะ เชื้อเพลิงสองทางเลือกสองระบบกันเลยนะคะ ก็คือตัว ซี เอ็น จี เอยแล้วก็เบนซินนั่นเองนะคะ น้ำมันได้แก๊สได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมแบบสุดประหยัดนะคะคันนี้เนี่ยนะคะก็บอกได้เลยว่าสภาพโครงสร้างเนี่ยเขาเดิมมาจากโรงงานจริงๆนะคะคุณผู้ชมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าไม่เคยจมน้ำมาก่อนอย่างแน่นอนนะสติกเกอร์จากโรงงานสติกเกอร์มอกใดๆคืออยู่ครบฝากระโปรงก็เดิมๆบางๆกันมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน ลดเหลือ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมคะสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือว่าทักไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้แซว kapook ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ